สวัสดีครับเพื่อนช่าง ทีมงานช่างโซล่าเซลล์พลังงานสะอาดพลังงานประหยัดนะครับ วันนี้เราได้ ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำครับอินเวอร์เตอร์โนแอม ใช้ 8 แผง mono ไม่ได้นะครับ ก็เลย ยืมแผ่นโพลีมาใส่อีก2แผ่น เอาพลังงานจากโซนนี้ใส่อีก2ก็สรุปแล้วก็ ใช้งานได้นะครับ อันนี้พลังงานแสงล้วนๆนะครับ แต่ที่นี่ณจุดนี้เขาสามารถใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ ส่วนพลังงานแสงเขาก็มีเป็น2ชุดนะครับ ส่วนเจ้าของ ฟาร์มตรงนี้นะครับ ของเราจะไปขึ้นนู้นครับ มองเห็นไกลๆทั้งหมดแทงน้ำนะครับ อยู่กันคนละโซน ส่วนตัวนี้ก็สูบน้ำ ไปพลางๆก่อน ช่วงนี้เป็นการทดสอบ อันนี้คืองานแก้นะครับ งานแก้ นี่ครับ อันนี้ปกติแล้วเขา ทิ้งไม่ได้ใช้มาเป็นปีกว่าแล้วครับ กลับหน้ากล้องกันนะครับ เหลื่อมตา กำลังจัดเก็บระบบสาย อันนี้เป็นของเก่า เดี๋ยวก็เรา มาเดินจะเพิ่มเป็น อันนี้เก่าล้วนๆนะครับดำใช้งานได้นะครับไม่ใช่ว่าดำและเละเทะ <laughs> ใช้ได้ จะซิงกับไม่ซิงครับแยกเป็น ไฟอิสระเลย ถ้าซิงมันมีโอกาสของพังง่าย เราจะแยกเป็นอิสระ ระหว่างไฟ AC กับไฟ DC นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์เราเอาไป ติดนู่นครับเดินสายไป ตรงแท้งนะครับ ค่อนข้างจะไกล ไปดูอินเวอร์เตอร์ก่อนว่าได้กี่เฮิร์ตซ์ที่เขาทำงานได้ ปกติในณจุดนี้นะครับ มันจะลึกเข้ามา ไฟค่อนข้างจะตกไม่ถึง200โวลต์ ไฟไม่ถึง200โวลต์ทำให้ เครื่องทำงาน สั่น สั่นแล้วก็ ไปทำ ให้กล่องสตาร์ทของปั๊มนะครับเป็นปั๊มแฟรงกิน ไม่สั่งงาน ก็ใช้งานไม่ได้นะครับประมาณนั้น แต่ตัวที่ช่วยได้คือตัวนี้นะครับ เฮิร์ตเขา ที่36เฮิร์ตนะครับ เราลองดูโวลต์นะครับ แอมป์ได้3แอมป์ ทำงานนะครับ3แอมป์2แอมป์ 2.6 2.5 2คงไม่ไหวแล้วดู แดดลมตก แต่ก็ยังมีครับ ยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวซูมน้ำให้ดู ซูมน้ำให้ดู โอ้นู่นไง ยังได้อยู่ครับ อันนี้1แอมป์ 1.5.6 น้ำยังไหลนะครับ แค่นี้เอาเป็นว่าแค่นี้นะครับ ไปเร่งมือให้เสร็จก่อนกลัวไม่เสร็จวันนี้ สวัสดีครับ